วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะฮะเทคนิคใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเกี่ยวกับการ เพาะไข่บอนหูช้างด่างขาวหรือ ด่างเหลืองนะครับอันนี้เราจะมาดูกันเลย นี่คือบอน อันนี้คือไข่นะฮะไข่ของ บอนหูช้างด่างเหลืองต้นนี้ด่างเหลืองนะฮะ เราจะมาเพาะไข่ดู แต่ผมมีเทคนิคใหม่ฮะ ผม จะลอง ทำต้นนี้ไข่หนึ่งใบให้กลายเป็น4ต้น ได้ไหม ลองดูนะฮะเราจะทำยังไง อันนี้จะโหดไปหน่อยนะฮะ ดูนะฮะเราผ่าไปเลยผ่าตรงกลางยอดเลยนะฮะ นี่ผ่าไปเลย นี่ให้ถึงครึ่งเลยครึ่งเลยนะฮะ ครึ่งใบ มาอีกทีฝั่งนี้ เราจะแบ่งสี่นะฮะแบ่งสี่เลย ตรงยอดเลยนะฮะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โหดหน่อยนะฮะ เสร็จแล้ว เราก็มา เพาะได้เลย นี่ เห็นไหมมือจะดำหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นกับดิน นี่กระถางนี้นะฮะเราจะใช้กระถางนี้นะฮะ เราใช้กระถางนี้นะเราใช้กระถางนี้นะ โอเคเราก็ใส่ ขุยมะพร้าวอย่าดินไม่จำเป็นต้องเยอะนะฮะไม่จำเป็นต้องเยอะ วางไปเลยนี่ วางไปเลยนะฮะแล้วก็ใช้ ดินกลบไป นี่สดๆเลยฮะทำให้ดูสดๆเลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะเราก็ เห็นไหม นี่ครับนี่แล้วก็รดน้ำเลย เลยนะครับ นี่เราจะมาดูพิสูจน์นะฮะเราจะมาพิสูจน์กันว่าที่ผมทำมันจะเป็นยังไง รดน้ำเยอะๆเลยครับรดเยอะๆเลย เสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้ที่ร่มลำไรนะ แล้วสัก3 เดือนเฮ้ยไม่ใช่เดือนครึ่งมาดูกันฮะเดือนครึ่งมาดูกัน มาแล้วครับเดือนครึ่งผ่านไปไวเหมือนโกหก นะฮะเรามาดู เดือนครึ่งนะฮะนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ มาดู นี่ไงฮะ แต่ว่าเราผ่าสี่ใช่ไหม แต่เขาออกมา3เห็นไหมไข่หนึ่งใบออกมา3ต้นเลยเห็นไหมครับ ในไข่หนึ่งใบออกมา3หน่อ จริงๆหน่อสีน่าจะมานะ เห็นไหม1 2 3ต้นนะ3ต้นนะ ต้นนี้ก็ นี่ต้นนี้ก็นี่เห็นไหมต้นนี้เหมือนมันจะแตกหน่อแล้ว เห็นไหม แต่ว่าไม่ด่างสิครับต้องรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น โอเคถือว่าเทคนิคใช้ได้ เอาเทคนิคไปใช้นะครับ